อุ้ยตามมาอีกเหรอช่อง 7
ตามมาตามติดชีวิตเลยค่ะ
เฮ้ยผมยังไม่ได้ทำเส้นทางบันเทิงเลยอ่ะได้ปะ
ทำอะไรอยู่
ฮะ
ทำอะไรอ่ะเอาอะไรไปออกเส้นทางทางอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ออกมา2 เดือนแล้วนะ ผมไม่ได้ออกเส้นทางบันเทิงเลย
ต้องขอเลยสิขอเส้นทางบันเทิงก่อน
ขอ ออกเส้นทางบันเทิงได้ไหมครับพี่ๆช่อง 7 HD ทีมบันเทิงนะครับน้องยูโรอยากออกเส้นทางบันเทิงนะครับสวัสดีครับ วันนี้เส้นทางบันเทิงอยู่กับผมยูโรยศวรรธน์นะครับวันนี้ผมมีความสนุกของละครเรื่องหนึ่งมาฝากกันจะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลยครับ
อันนี้คืออยากออกถูกไหมเดี๋ยวให้ทำ10
อยากออก
เทปเลยยูโร
อยากให้ 30 เทป เอาจริงนะเนี่ย
เรามีฉากก่อนนะ
ฮะ
เรามีฉากก่อนสิวันนี้ไม่มีฉากเลยเธอ เอาวันเดี๋ยวมาวันอื่นให้ทำเธอ
โอ้โห ทุกคนช่อง7ไม่ให้ผมออกเส้นทางบันเทิงเลยครับ
และไลฟ์อะไรขนาดนี้ยูโรย้ายนี่ทีมงานบอกไลฟ์เช้าเช้าก็มันเย็น
ฮะ ไลฟ์ผมไม่ได้ไลฟ์ ไม่ใช่ผมไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนะผมขอมาคุยกับแฟนๆหน่อย
กินข้าวก็ยัง
กินข้าว เอ็นดูการขอออกเส้นทางบันเทิง เอาสรุปไม่ให้ออกจริงเหรอ
เดี๋ยวให้ออกเลยเดี๋ยวให้ทำ10 เทป
วันนี้นะ เส้นทางบันเทิงครับ คุณอยู่ไหมครับมีใคร พอแล้วได้ไหม ฮะ
มันไม่มีฉากเดี๋ยวฉันให้ทำเดี๋ยวให้ทำ10
ว่า
เทปเลย
โอเค
มันไม่มีฉากที่ออกไม่ได้นะ
มันไม่มีฉากโอเค ก็ฉากคนอื่นก็ได้ พูดละครเรื่องอื่นก็ได้
ว่างยัง
ฮะ
ว่างยัง
ว่าง
เอาเดี๋ยวให้ทำเลยเดี๋ยวให้ทำเลย
ทำเลย
อร่อยไหมโอ้โหหน้าตา
ข้าวดีกว่ากินข้าวดีกว่า
ตรงนู้นไหมตรงบาร์ที่เรานั่ง
อืม ฝนตกไหมไม่ตกครับ
อ๋อ กินข้าวดีกว่า
เรากินข้าวกับอะไรบ้าง
ที่ต้อง
โอ้อย่าถามเลยไม่รู้เลยอ่ะ
ว่างอยู่ทาง
ต้ม
อุ้ย
อ่าที่ต้องทานข้าวไปกัน
ไหนไหนไหนกินข้าวพร้อมกันป้อนคนดูหน่อยสิ
ไปกลับบ้านยังเลยมาทำให้เลยก็ได้นะ
ได้
บ้านมันมีน้ำพริกนะพ่อ
โอเคจ้ะเดี๋ยวเนี่ย
อัน นี้คือ กะเพราเหรอกะเพราหมูนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ผัดพริก
ฮะ
อันนี้นะ
ผัดพริก นี่ผัดวุ้นเส้นครับ
พี่โยนอ๋อเมื่อกี้ถ่ายไปชิ้นเดียวถูกปะ
ผมหมดแล้ว
เออ กลับบ้านได้นี่
อืม